ข้าวผัดผงกะหรี่เป็นหนึ่งในสูตรข้าวผัดที่เราชอบกินมากๆ เพราะว่าเราชอบกลิ่นของเครื่องเทศ และวันนี้เพิ่มหมึกลงไปด้วย บอกเลยว่าง่ายและก็อร่อยมาก มาดูวิธีทำกันเลยครับ สูตรข้าวผัดวันนี้เราจะไม่ใช้ข้าวเย็นนะ แต่จะใช้ข้าวที่เพิ่งหุงสุกใหม่ๆเลย เราก็จะมาใส่ชามหมด 300 กรัม แล้วเอามาคลุกกับน้ำมันรำข้าว 1 ช้อนโต๊ะผงกะหรี่ 1 ช้อนโต๊ะผงกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดี วิธีนี้ช่วยทำให้เราผัดข้าวได้ง่ายขึ้น เอาละตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป จากนั้นเอาหมึกลงไปผัดให้พอสุก เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำ แล้วก็ผัดให้เขาคายน้ำออกมา เสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำ มาเริ่มขั้นตอนผัดข้าว ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันร้อนแล้วตามด้วยไข่ไก่ 2 ฟองเอาละพอไข่สุกดีแล้ว เราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดทั้งหมด แล้วก็ผัดเร็วๆครับ เพื่อให้ข้าวเขาแห้ง ต่อไปก็ใส่ผักคะน้า เอาล่ะพอคะน้าเริ่มสุกนะ ให้ใส่หมึกลงไป แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา เขาจะได้ไปเคลือบกับข้าว แล้วทำให้เม็ดสีข้าวเราเงาสวย พอผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ